สบายดีตอนเศร้าๆเขายังอยู่ในป่าเขตบ้านนี่ก็เยนยอยหางเขายังอยู่ในป่าเขตบ้านหนาหอยหางเมื่อกี้ทำมักท่องเหมืนนนอนนี่เขาเดือดหนอนนียซองขึนเลยเหมือนนี่เขากระซิได้กลับแต่ว,ว่าเมืนขึ้นใน,นผ่านเพิ่นเในผ่านเพิ่นกระสุดยอดนี่แหละเมื่อคืนนี่ในผ่านเมื่อคืนนี่โอ้เก่งมาเป่นเนาะโอ้ นี่ผู้ขึ้นนั่มก็ใหม่นั่มเราเห็นกับเพื่นนี่แหละ <laughs> ยังเมื่อยอยู่นอนเนาะหรืเป็นน,น้ำพันยื่นเพื่นแล้วเป็นผู้ใดเห็นผู้คืนกับมกหมาเพื่นเพื่นเป็นผู้คืนเนาะเพผู้คืนก็ใหม่ผู้คืนนเก่งเพื่อนนี่ปุ้ยยอมครับหี่ <laughs> เอเนาะนะมาหนึ่งเขาหนึ่งหนามด้บอบาทเีลยได้เจ้าครับป์ป่ะเื่อนอ๋อขึ้นไปตะกัปป์เอาละเจ้าตะกัปป์ขอสิกับก่อนเนาะ <laughs> <laughs> ขอหย่านพ้นตกเพื่อนเนี่ย เม,มือแดแหงนี้พนโอ้มันนี่เธอว่าแต่อาหารดีมันนี่มาปิ่งเห็นอบเห็นลงมึงมันนี่เขากิดอบเห็นปิ้งเห็นแล้วเขาก็ชิได้ครัรบเพราะว่าหยากพ้นต๊ะเขาวาเลยมันมีน้ำหวยหน่อยร้ายเลยหยานเมื่อมาได้ามาทายู่คือมีหวยนาบนี่ยบอกบก็ลูกต,ต,ต,ตลอดปีแล้วบอนาบนีบนบะโอ้มันจะเป็นน้ำครับมาทาเหิืนพันไปย่าหมองนนี่แต่ว่าเห็นเขาก็ได้แล้วแต่ว่า พยายามมองก็ว่าแล้วใส่มองไหวก็พยายามเหมือนเนาะโอ้ก็บ,บ,บ,บอกและหนามมดดิบก็ไมนเป็นไรเต็มเลยหนามเหมือนเนาตลอดปีตลอดแรงพี่น้องจะเป็นหนำครับนี่นี่ถ้านจะเป็นปลาซิ่วเนี่ยใส่ใส่มองปลาซิ่วเนี่ยจุ่มลงกันเป็นเรื่องเลยพวกเนี่ยปลาซิ่วลายเยอะๆอยู่เนาะหมดและกนอนมาเคื่อนเนี่ยองคืนเลยเจ้า่นี่ยเนี่ พอมาส่วงนี้มี Circuit, มตูบอยู่เดี๋นีก็สบายหนึ่งพอพ้นตกพาพ้นตกก็หัวมือขมาคือตะปิดะอยู่มีกุญางกันกระลมมันแห้งก็ิไดปบเพราะจะมันลมทับหัวเลยกงญแจหมดมืดพ้นมาเด็น้องเอ้ยแรงตะวิดอีกบบไปว่าจะว่าอ่าสร็จไปจะแล้ก็นั่งนะครบนี่มื่ขึ้นนเลยหม้ว่านแลงว่านนั่งนาเียร มันเขาตัวเดียวขึ้นไปขึ้นไปหอนแล้วอีกวันองศิจารก็แลยแย้งนางอี่ออตัวอ,อันโดดได้ได้หลดซจำนี่อมันไหนวหา่มันมันไม่เชียก็ไม่ไา้ชิเขาํำนะเขาเนี่ยมันอันนั้นมันคือขาโค้มันเห็นมึนว่า<ร>นี่บอดเขามาทั้งหนาชองหลดตื่นทักพี่เกาะเกาะโกใส่ทาหลังว้าย ไรอีกวะอันเห็นเมื่ขึ้นขึ้นบ้านก็ับขึ้นมันได้ใหญ่กว่ากันจะได้มอขึ้น่ได้ไงขึ้นบานขึ้นบ้านโอ้ยนั่นไงลีนขันตอไใหญ่นไงขันตุอ้อจางไงลีนวอจะังเกตตามก็ได้มันจะได้ตางใหญ่ัวใครชนไปเว่าได้ว่าหินนั่นว่าหินแขงคนนี้เมื่อหอยมันเคเถอกหอยมาจอกหอยหางแหลกเนาะลายได้ตาย นันก็ตายง่ายเม้าเฮาเคอร์ปดี้ก่อนอัน่ววดอกพยาคือเพื่อนเรายังกางโกงบบาแกงขอนยาดยาดนะแท้เสียวเลยไปยานะงูเสียตัด้งกึงเคาะึงอาหารมาถึงนถึงลุพัทยาล่อน่ามถือ บมมีปีกม้งบ่ห้อยคักแล้วบบกจากเถื่อหนามอันนึงนะโมบกหนานเลแปลกพี่น้องนาำห่วยไก่เที่ยงเพิ่นนี่ย่ำแลงย่ำผลเดือได้กระยาตลอดปีตลอดแหล่งแม่สิบบกจากเถื่อแต่ห่วยอื่นโมบมืดเพิ่นบ่แปลก้ะตัวนี้นะ ตัวเดียวบกนะว 1, 2, 3, 3, 3, 1, เนะืเอ้อหนึ่งเนื้นสองเนื้อสามกันซ้ำไปเรื่อยเนาะเออทำเป็น,นป่าขาวหลวกกงกระเติมเทียงมาเขาอยู่ใกล้ๆนะนั่นโอ้คน <c oughs> แบบที่แล้วเอาอยู่ดงอยู่ป่าอาหารเท่าบ,บนสืิ์เนาะได้ถ้เอามีมองด่างหนึ่งก็โอเคนะหรือจับมังหอยผุดหมังหอยก็ไล่ไล่หมังหอยหอยจูบ หักโซไล่หอยท่านบบยักพี่เนาะอืมคือหอยเขื่อนเว้ยเออหอยเขื่อนพี่อะดิป่อหนึ่งกันมันกินขี้ต้มมันสมบูรณ์ขี้ต้มดำดำมาถือยู่ด้อยอันนี้เฮาเพิ่นใส่หม้องไว้เฉพาะหอยเขื่อนทางบกอันมันโมแนบโมนอดเนาะมันเดืออยู่บกโมแนบโมนอดได้หากินไดว่าะสัตว์ทาบริมตะัดไหว แต่ว่าเพิ่นกะกับในพานยื่นมันขึ้นไเพิ่นปลามาไปขวบมันก็ได้เห็นตัวบักใหญ่แต่ว่าปลาเนี่ยมันได้กินน้ำแล้วปลามือนเนี่ยฮะโอ้เห็นแล้วเนี่ยครับมามีใบตัโมพร้อมมาเลยใบตัโม่สมัยกินครับมัน เปล่งเห็นโอ้ยขี่สกู๊ตเพิ่์หรอหือนอนป่าโอ้ใบกล้วยปลาเนี่ยมกบอดีเพะเนาะโอ้ปลาโตเลยเนาะนี่ตัวนี่เหมือนปลาตองบ่นเนี่ยปลาตองคัปกปลาตองหัวใหญ่หนะาก็ถือหมองเนาะต้ว,วังเนาะชับเชี่ยวและอยู่ด่มก็ได้กินปลาดีนะ <c oughs> เจอปากจเข่อให้ก็ได้โอ้ใหม่เขาเลยเนาะใหม่ฝดบ่ดีเดินทางขอบริการมันเห็นเดียวนอหิมนั่นร้นนเขาเอาเขามาตามสบาย นกิดเตามสบายสะอาดเลยตีข้าเลยนางกุ้งหางเบ้อ่ที่ดึงไหมก่อนหางมันคือว่าหมักไปแทบเพิ่นว่าให้กินกระดุกหรห้กินกุ้งหางหรือฉีดมันจับคางมันไหวไหวอืมื่อคืนนี่คือว่าคืนกุ้งใหม่คืนนี้คือกุ้งใหม่ว่าชิไล่จับหางมันมาโตวนก่อนคืนนั้นะเออตนก่อนคือตนลงมาห้วยมอนหาโตน้ำน้ำเลยเนาะ สุดหยอดไม้สเนาะอืวานหมุหเนาะจะคล้องมาเอาแมเอาใแม่เฮ้อเอาเด้อเอาเด้อานระดับยตุจันทร์จะดเนาะเอาตียงบวบวบบบบบเป็นัใต่เฉยบางวันมันสิไปอาไมู่แม่ใส่ปุบบปเลยอตัวทำลเนาะเอาล้งดูเนาเขาาออตัเนาะ เขาเหือเขาเหือนเขาาเขาเหืาเหือมันาเทนเปื่อนๆนเรือบริวากันอยู่ปล่าเนาะหัวิ้งมาเนี่ยเปิดพิ้งกันแล้วอจปอกินบลาเกินเ จน่งลอยไเป็นังลอยดูนี่มันเหมนี่งิดมันจะลองมั้งนีเป็นยังเอาเอาบืมันเมีมันบุ๊มีมันบริกินเด้เดยอใส่พวกนหี้ไดยังไปกินอ้ม่กชุกขนาดนั้นกินแล็ดแล้วใจบ่าใบตอโมบีห่อคลาดขึนมาำดำเลยอ ขาดโซ่โซ่ขาดจะตายเลยนะชุกโก้ขาเองหรอกอาตัวขาเนี่ยอืมอืมอืมอร่อยหวานขาว่ะอืมกะเขาขัดเหยาะเนาะอร่อยนิโผล่เลยก็คือข้าว่าลายเทื่อแหละของกินมันขึ้นกับผู้มาก มันนี้กับานอยู่ได้เห็นตัวบากไงันได้ยังคือต้นไม้ไง้นได้กังกิตตับมันเออน่งสำลักที่เรามันก็จะบ้านอืมตัวมัเย็นโอ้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 ชุดหยอนชุ่อยเลยอารบ้านเฮาโอ้ จะว่าเมีนยังก็งูกระบาแกงขอดเหมือนแม่ว่าได้งูกระบาแกงขอดนะงูกระบาแกงขอดว่ามันไปมันเต็นปด้วยสันจะให้ันเราได้มันบริสันรวยรวยรวยไปบ่แม่บ่ไปมันเต็มดองดองดงดองไปเรื่อยๆอันนันงูกระบาแกงขอดเนาะคือว่ามันจับไม่ขอดแกงใชาบ่แม่นเนาะก็เลยมันเอลลาโกตโตมันเต็นไปเลยเครื่องขาแกงเนยนะไม่ใช่ว่ามัน จะสู้จะพังกบมหม่กบมหายมันครบอายาเจ้าใน,ในสวนนี่บ่บอมมันครบอยู่แเข้มขึอนไป<อ>ถ,ถ่ายนักตอนเช้านั่นคือโชคดีไปหนะ่อยคันบน่บี้หวานดีๆเหดี<อ>บ่บลายล้างเนะงาะโจีบชอยู่เอากันบลายคันบ่บี้หวานดีๆีข่าวปลาข่าวดงข่อยานต้นนั่นแหละข,ข่อยานอันอืนอ่นบา่าว่าเราข่อยานที่สุดทางบุญยเห็นเนาะเพิ่นกระสุกนี้เนาะเพิ่นกระเจ้าที่จะทานมันก็ดีอยู่ผมเป็นยังเนาะเพิ่นกระเบงแงี้ยอยู่อ้างจริง เนมันะกินอิ่มเนี่มันอมอูมทุกคมหงอกมอด้ใช่ว่าในเสีบาดเจ้ามันเห็บเ้าพายเพื่อเออนี้อเฉียนนวลนี่อะไรหมอนี่แล้วเว้ยว้ายดังนี้มันเด็ดข้อเกือหมั่วโม่ขอต้นข้อเหือเท่านะหมเมียนทีนี้ีบอเจออีไรีบอจะใช่ว่าแต่ว่าน้มันปั่นงานแล้วปีได้อพี่กายเนี่ยไปกับเมียอน หานเกาเน่าจะลงหมดหนามบกาลงงั้นหอโอ้ยแตงบรลงโลดเดียวนี้นฮันกินกินกันก็คือว่าจ้าบัยาตนรบ่เมีนนะขอขนบ,นบ,บนนนะอบมันอยู่น,นามสีซีอยู่น้นามนเคี้ยวเลยนาม,มบังเปนตรยกูลบางตัวไหนงตวไหนวงลุมแก่มโหบงกดบ่นเครื่องมาหันี่บับรแนนตัดกรงที่ยัง ว่าเห็นกับรูปคืนเล่าเจ้ากันเนาะอืะอ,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 อนี่งั้นเนี่ยก็ปัญหาอีกแล้วละอยากปลาเมียพอดีเลยเพราะว่ายันแยมแหลงว่าน้ำม,มันๆๆนุ่นขึ้นนุ่นขึน้น,ะนะเฮงอันตรายเนาะนั่นเนาะบอกบอกว่าที่อยากปลาเหมี่ยงถ้าเกิปลาเมียพยายามไปไนอนนะเพบอกว่าเสิสเขึ้นบา,เเบาน <c oughs> เพิ่นอันตรายเป็นตัวเนาะมันมีแม่น้ำเพราะว่ายันแยมแหลงเพิ่นยังก็พกประกวดมาจะว่าน้ำนุ่นขึ้นนุ่นขึ้นเนาะอุ้ยว่ายยามันมาเวบอลน้ำไม่แต่บอลเดียวแต่ว่ามันนุ่นะบอลเดียวนะบอลเดียว บอลอื่นก็บบอลบอลไปยังเนาะลบหมต่บอเดียวเนาะอ๋อบุ้ยคนอ้าวกระดกชนอ้าวบอลคนเตยแล้วบอกเขาเห็นกับตาลาเนื้อเช่าเลือนเราใช่หรือไม่มันรวังขนานั้นยังว่าจาว่ามันไพ่แห้งอยู่อยู่หนามมนะไม่ได้ก็ไพยังกันแหละนะเออนั่นวะอันขอไปอันเอออันนั้นรวังฮิตเฮือกอันนี้โอไปเนื้อหังก็คือไปเลยเนื้อหลังคืนไปเลยมันชองมากแต่ผุนมากฮันซ้ำตาลดใหญ่ ทางว่าเช่นเป็นน่วยบเห็นมาแต่ผมด้วยมันอ่างคางเช่เมืองนันเมืองนี่นี่เห็นเบิดกกใหม่เน่ยมีปอะมขันคันเท่าเนื้องรองตามก้นสีแซงพนุขขันเท่าเนื่องออกแต่ก้นสีหันบบมียังอบเห็นบริุิญานมัลเจ้ากันบริคิบบอหยานีดหัวจะเป็นเมาเราบอแตเบนกับบคึขิปันได้ของว่าไพ่คนไปอยเสือบุคับ บมดไปตอนประมาณสิบช่องโมงหนึ่งโมงนี่แหละประมาณเป็นคือเก่ากี่แหละโช่องมากคือเก่าหุ่งหุงหุ่งแห้งเลยเนาะหุ่งเนาะอยเมาเหล่านะโอ้เลตับตับบ้นนะยังตอนเดียวอันตรายเลยเนาะอันตรายอันตรายที่เป็นพญานาคเนี่ยเนาะพญานาคนาะออพญานาคมันจะเจอลายเป็นประสบการณ์เผนย่อมหับเพิ่งโยนอุ้ยเขาเดียวดอกละด็อกก่อนละ เชเยวจะไก่เนาะไม่ได้มาบ่ดต้องทหนกมเลว่าจะไ่เลยโอ้โหว่ามาพี่มันคือมันนี่ไผบานเงเพียบเลยแบบเออเนาะเยวกินแล้นัไก่จับมืนกินขบุนตัดบาดเท่าตางกันไหมเห็นก็คือการหนึ่นและเห็นบานเตาเห็นบาน บอตกอะไรบลไหเมื ia, up, wow, hmm? wow. ่คเอ่นไต้อลรอดูมาเลยเว้ยมานำ่งไม่ได้เลเมื่อห้เลยด้อพี่้องเอ้ยบาดเลยว่าตกแขงบาดนะออปลาซิวมันไปกินข้างในเห็นตรงนึงลเเยียยยเเข้าเลยนี่เิดเขาเลยใช่ไหมโอ้นี่มาแล้วใสใจนองแขได้ไหมไม่ต้งกได้หลับ หโอ้ยเบ้าดล้วขาเโอ้ยนครับ้าตัวตัวคือวละช่อเนถึงเลยอนียบุฒิภัเาเือนเมทาเอาช่อบาทเป็นอะไรบาไสุดใจเป็นตัวเห็นบ่าหน้าลาบมันเปล้อกกํลังกลังแดดได้ี่มหามาตัวดก ทั้งอบทั้งปีแต่เสียเดียวเดียวพ้มาแล้วบาท <c oughs> เมิดเคิบยู่อืมอืมทว่าเนี่ยได้างนี<แ>้น้มาแห้เาทนี้สมควรแล้วเนะี่ยงบอกแกอีก่อจับช่องตอนกัแจ้งนอกโอบเนาะได้ที่ว่ายังนอกเ <laughs> ปลี่ยนชุดเลยนะปลานั่งก็เคียงแล้วหรนะ

เมื่อไรพลเนี่ยไอาวอาสิมึงคนก็มือนต่ว่าคนเนียว่าดีเน,นี่ยนอยนี่นยไ,นนไ่นบ่อม่มาเอมาแดกนะกินเนาลูกเก็บแล้ยนี่มาหน้าอะไรมาแดกบแหนูันนี่งนเนาะมาคันกันเลยนี่มันนึงแล้วสวบ มาเบหกมาเกินข้าวกำลังแสบพี่นองเอ้ยพอ้ยมาแล้วพงศ์ั้งคนท้งลมได้ได้บาทเอ้าบาทนะเอายพาตัวไแต่ได้เลยพงตกเอาหนึ่งเลยเนาะอกไปยังเนาะแข่งคนเลยผ่านเลยลองเบิง

โอ้โอ้โอ้าฮ่าาฮ่าฮข้ขัไปเลยขนไป้โอ้มาเลยมาเลยมาเลยงาานน้โอ้้ยงานน้เห็นไหมไปหนอ Mưa tăng hết cả phần luôn Mưa thứ 2 cũng khá áo lèo Bạt Rồi thẳng được đấy Ôi, đấy này Đến mở, cộp thuộc, cộp thuộc Cầm นั่งกินอยู่นอกระกะลักแเบบ้่โอ้ตักบุเชียใจดอกเพราะว่ามีอาหารกินแลยต้องประหลดโอ้ตักเสียเดียวสิเมเพื่ออะไรน้ำหัวไอ้น่อยร้ายนิดเดียดนั่นหัวบ่หัวอยู่แล้วเนาะ สูดเนาะหอมาได้ดูก่นดูก่เล่าโอ้จีนโอ๊บหเอาเพนปงเนตเต็มไม่ใชกินบังวับเขา้เลยนมองแล้วแล้แล้วบาเล้วั้นันพันได้พลาดโอ้จะกินมังวับเขาไม่ยอมบาเลยตอนที่เราิ่หมักเนาะ กินชัดปลาลายมันก็เชื่อมกกระดูกาะเป็นโลเกาีวหมเห็นว่าคนกินบลาลายน้อยเดียวองกินอินมปกระเซ้ากินบาลายโอ้โปลาลาย่าระเายเลวเลยกรอนเลยตั้งเป็นนะครับแตกจกินพวกปลาบวกินหนูได้เลยปลาเอามเปมักได้หอเปลาเป็นโลเกี่เจ้ากรเขามนีเดี๋ยวก็เพิ่นอยู่ได เอโอ้นีอักหักคัก <peanut> ับหักนักหนกหักหักหนกหัาหักหักหัหักหันหักหกหักหักหัับ uh หัก <Interviewer> ห <wei> ักหากหักหักัก่กักหะกัก ไปห้ากัวรอกัวแล่นกันมีของมังซุกสองน่วยกับเขาปัดหนึ่งไม่ได้กระยาชัดใหญ่เนาะหลามขาดไปไส้กระยองบุกึ้งเออได้ก็บุกินเนาะอยากได้แล้วเนาะแต่บุกินเนาะมีมังม่วงแล้วโอเคเนาะเออมีโอล์โนอกั็มีมังม่วงเนาะมันโอเคออรนโนคนมันยังตกหน่องเลยเอ้าไม่แต่เท่าเกลี่ยเครื่องเกลี่ยคลองแล้วเท่าก็จะได้กลับก่อนเพราะว่ายานนำหวยมากไผ่านเพันว่า เธอหนาสิมาใหม่แล้วนานพานเนบบาะกบลาบและสิละกับไปแล้วเอ้ามึอหนาจังว่ากันหมหเอง